ลำพังบ่อปลาซึ่งอยู่ในที่เปลี่ยวไปหน่อยแต่ก็เป็นย่านชานเมืองไม่ได้ห้อมล้อมไปด้วยป่าเขา ข้าบอกตัวเองว่าอยู่ได้สบายมาก ไม่ขวัญอ่อนเหมือนในเพื่อนที่เป็นโรคกลัวผีขึ้นสมอง เหล้ายังไม่หมดยังเหลืออีกตั้งครึ่งขวด ข้าซดเหล้าเถื่อนจนคุ้นชิน ลำพังเหล้าโรงยี่สิบแปดดีกรี ต่อให้ซดหมดขวดก็แค่มึนกำลังสวย เลยหิ้วขวดเหล้าไปนั่งจิบที่ริมบ่อ พร้อมถือไฟฉายติดมือไปด้วย มองดูน้ำในบ่อ ที่แรกก็ราบเรียบสงบนิ่งไม่ไหวกระเพื่อม นานๆจะมีปลาโผล่ขึ้นมาฮุบอากาศสักตัว เพราะตกค่ำปลามันเลิกเคลื่อนไหว ลอยตัวอยู่ใต้ผิวน้ำอย่างสงบทำนองเดียวกับคนเรานอนหลับ แต่ไม่นานต่อมา มีพรายน้ำผุดจากก้นบ่อ ห่างจากจุดที่ข้านั่งอยู่ราวๆ สี่ห้า เมตร